แอสซิฮะจังหวะนี้ ลิงก็มาทุบไปทุบ2ที3ทีจ้ะตีนะครับจังหวะนี้ระเบิด ก็เอาอ่ะจังหวะนี้พี่เอาอ่ะมาเปรี้ยวกับพี่จังหวะนี้โหยโหด ulti ครับช่วยแอส เอาก่อนฮะเอาแอสซิสแล้วจังหวะนี้ ulti ไปครับ ทุบไปทีหนึ่ง skill 2อะระเบิดพลังยังไงยังไงคุณมี ulti ครับจะตีผมอะผมก็จะเอาเพื่อนผมไว้ช็อตนี้พุ่งไปครับตบไประเบิดไปฮะ legendary จ้าสวยงาม
Now let me open this door
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมโยชินครับช่อง OtakuTV ช่องของผู้ชายที่มีหัวใจเป็นโอตาคุเองครับเย้ฮะช่วงนี้ผมก็เป็นหวัดนะฟังจากเสียงก็น่าจะรู้เนี่ยเป็นหวัดไม่หายสักทีออยก็ยังเล่นเกมเนาะ โอเคฮะ มีคนบอกว่านะไม่ไหวอย่าฝืนพี่ไม่ไหวอย่าฝืนโอ้ยพี่ก็ไม่ไหวแล้ว โอเคครับ ทีมนู้นก็จะได้เลือกเป็นการแบนก่อนนะครับ ทีมผมก็แบนต่อมา ดูกันเขาจะแบนไร ซิลอะ รอบนี้ผมอยากเล่นเนี้ยอยากลองเอาตัวแบบที่ไม่ค่อยมีคนเล่นมาลองเล่นดูนะ มีตัวอะไรวะ เพื่อนบอกแบนลิงนั่นก็แบนซิลไปละ นี่ก็แบนไวเลตครับ มึงก็ต้องเลือกเทลอยู่แล้วฮะ ไม่เลือกผมก็ไม่รู้จะว่าไง อ้าวไม่เลือกเทลด้วยเลือกแอสตินมา โอเคทีมผมเลือกเทลวะ สองตัวบน มันเป็นแบบตัวกินนิ่มนะเทลเนี่ย นี่ฮะเลือกมาแล้วครับเลือกเทล เลือกเทลกับลอรีเอแบบมีปีกนะ อ้าวไม่เอาลอรีเอหรอวะเลือกอะไรวะ หมีแพนด้าสุดยอด แล้วผมก็ต้องแทงแหละดูทรงไอ้ตัวนี้เล่นแลนนะผมต้องแทงแน่นอน ตระกูลแทงมีตัวอะไรมั้งไงแทงกับ fighter เนี่ย นี่แล้วกันนะฮะโตโร่ พี่ผมจะเล่นทาโร่ โตโร่ทาโร่ โอเค ไม่รู้จะเลือกอะไรพวกเขาบอก ทีมนู้นเลือกลิงไหมนะ โอ้ย เออผมก็เลือกทาโร่ อ้อยหายใจไม่ออก อ๋อซื้อที่หนึ่งอ่ะซื้อไปเล่นไปซื้อไป อ้อยอะไรเนี่ยเพื่อนบอกแพ้เทลบอก แพ้แล้วอ๋อมันคุยกันมันบอกเลยเล่นตายที่แล้วด้วยกันมา โอเค แล้วผมก็ใช้ rune เนี้ย rune tank ผมนะ rune tank ผมไม่ได้บวกเกราะนะ rune tank ผมก็ เป็นแท้ง70นะครับเทคนิคผมก็คือผมใช้ rune ฟื้นฟูนะครับฟื้นฟูเวล2มันจะตันแล้วไง ผมเลยใช้แค่ฟื้นฟูเลเวล2นะ rune ตรงกลางกับ rune ขวาฮะส่วนแรกก็เป็นคีนั่นเองเอามาทำ damage หน่อย ฟื้นฟูนี่ก็จะยืนเลนคนเดียวแบบสบายๆเลยครับถ้าเกิดมา offlane เลยสบายผมบอกเลยสายเนี่ย เลโตโร่ โตโร่นี่ก็เป็นฮีโร่แบบ ใช้คูปองซื้อมั้ง คูปองซื้ออย่างเดียวนะครับมันไม่เปิดขายเป็นทองนะ ทองไม่สามารถซื้อโตโร่ได้ครับโตโร่เป็นฮีโร่ในตำนานนะคือใช้คูปองซื้ออย่างเดียวครับใครอยากเล่นโตโร่ต้องใช้คูปองซื้อนะจ๊ะเท่าไหร่ไม่รู้อะ แต่ไม่ใช้คูปองซื้ออย่างเดียวนะครับผมจำไม่ผิดนะช่วงแรกๆมา ดูจากฮีโร่นะทีมนู้นแม่งน่าจะเหนือกว่าว่ะ ทีมผมก็มีผมเนี่ยแท้งตัวเดียว แท้งกับเนี่ยฮะไอรีไม่รู้ไอรีผมจะออกแท้งหรือเปล่า ทีมนั้นก็มีเทแหละแท้งตัวเดียวเหมือนกันไม่ใช่เดี๋ยวสองตัวกับแอสติดอะโอ้โหแท้งมหาโหดเลยสองตัวนี้ ลิงกับเลียวม้านี่ตัว damage เลยนะครับ เดี๋ยวมาก็ตอดมันนะผมบอกไปรอบนี้ โอ้ยเลยไปซื้อไป หายใจไม่ออกแล้วเนี่ยเอ้ยจะตายแล้วหายใจไม่ออกเป็นหวัดเอ้ย โอเค มาโหลดครบ 100% นะก็สูสีก็พอได้อยู่รอบนี้ ผมจะไปนี่กันเลนเบอร์กอนะ ผมไม่ไป off ฮะให้ไอรีไป off lane ดีกว่า
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
โอเค
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ผมจะให้ลิงเล่นแบบโลมมิ่งแล้วกัน ไม่รู้ลิงมันเล่นโลมมิ่งหรือเปล่า คอยเดินเกมอะไรเดินตุ๋ยเลยฮะ อ่านไม่ทัน โอเค ตีไปครับเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบ เทนมัน skill ผมไม่เข้าอยู่แล้วต้นเกมอ่ะ เพราะผมเอา rune ฟื้นฟูมาครับ นะตีไปปุ๊บเดี๋ยวฮะแป๊บเดียวเลือดเต็มดูนะดูเลือดผมนะตึ้งตอดมันทีเลือดลดเยอะเหมือนกันนะ แอสซิสตีผมไม่เข้าอ่ะ โอเคออกรองเท้ากันเลยครับชิ้นแรก จะได้ยืนแบบสบายๆฮะ บนนี่2-1สบายเลยผมบอกเลย โอเคมันหวดผมแล้วเว้ย2 skill ที่เลือดผมไม่ลดเลย อะไรจะถึงปานนั่นเนี่ยฮะมันก็ตีติด creep เหมือนกัน 16% เอามาเป็น damage เฉยๆลุมผมเลย2ตัว skill ไม่เข้าเลย อะไรกันวะเนี่ย 2-1แล้วเนี่ย พี่เรามัดลงมาเลยพี่ยืนมอง โอเค นี่เราผมไม่เจอแบบตัว carry อะไรแม่งมันตัว damage น่ารำคาญ ยืนมองอะ โอเค นกใกล้ตายวะใกล้แล้วเว้ยใกล้แล้วเว้ยรอลัด โอเคใกล้ตายแล้ววิ่งไปอะตีไป ระเบิดพลังตุ่ม 2-1 แล้วเนี่ย โอ้โหไม่กล้าสู้เหรอน้อง อุ้ยนกจ่านกลาดไปลาดไปลาดไม่ทันว่ะ โอเคหนีทำไมวะ 2-1 เพื่อน 2-1ยังจะกลัวอะไร ไม่เข้าใจทีมนู้นครับเขามีทั้ง2คนนะผมมีแค่ตัวเดียวไม่รู้เขาจะหนีผมทำไม ลุงผมก็สู้ไม่ได้เนี่ยไม่รู้เขากลัวอะไร ไปล่างเลยฮะให้มันลงไปเลย โอเคเพื่อนบวกกันแล้วแต่วันนี้โตโร่ยังไงเขาจะทำยังไงกับชายคนนี้โอเคครับ assist ฮะจังหวะนี้ ลิงก็มาทุบไปทุบ2ที3ทีจ้ะตีไปครับจังหวะนี้ระเบิดทีนึงฮัตคิวไป1 ตัวครับลิงพี่ลิงพี่ลิงทีเดียวโอ้โห
เฮ้ย ไอ้เบิ้มมันก็ใหญ่แค่ตัวละวะ
อะไรวะ ลิงแม่งทีเดียวเกือบตายอีกทีเดียวอย่างเมื่อกี้เนี่ยผมไม่มี damage เนี่ย โตโร่แม่งเป็นฮีโร่แบบไม่มี damage mana ผมไม่พอใช้ต้องออกสร้อยรีเลือดอะ เล่นรี mana โอ้โห มา โอเคค่อยๆเล่นไปครับรอบนี้ สู้เทนเนี่ยสบายสบายแล้วเทนไม่มี damage ถึงมีก็มีแหละแต่ว่าผมมันถึงในตัวผมเห็นนะไถผมปุ๊บแทบไม่ล้นเลย ulti มาฮะผมก็คืนนะครับ ก็เอาอ่ะจังหวะนี้พี่เอาว่ะมาเปรี้ยวกับพี่โอ้ในป้อมพี่ก็เอาว่ะ
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
แผ่นหน้าผมอยู่นั่นแหละ ว่าไม่ตีอะไรเงี้ย 2-1นะเพื่อนไม่สู้เหรอเฮ้ย 2-1นะเว้ยเพื่อนมึงมีทั้ง2คนน่ะไม่สู้กูเหรอวะเนี่ยเฮ้ยจริงดิ มึงเห็นกูเปล่าเนี่ย อะไรวะเป็นฮีโร่ที่มีอยู่ในสายตาพวกมึงเลยเหรอ โอ้โห แม่งไม่สู้ผมเว้ยเหี้ยมีทั้ง2ตัวเมื่อกี้เนี่ย โอเค อะไรวะมันมองไม่เห็นผมเหรอเมื่อกี้นี้ <laughs> เพื่อนผมก็ไล่ตบไปนะครับจังหวะนี้ โอเค แอสซิจ๋าไปไหนจ๊ะ เดินตามฮะเดินตามเดินตาม โอเคเพื่อนแม่งไม่กล้า เพื่อนจะบวกไว้เพื่อนผมบวกแล้วจังหวะนี้เข้าไปฮะควิดไม่โดนครับ ยังไงทุบไปตึ้งตึ้งไล่ไปก่อนครับ โอเคแย่งเลดลิงมันมาได้ฮะ นะฟินิชมันไม่ฟาร์มลิงมันฟาร์มเว้ย ถ้าฟินิชฟาร์มเนี่ยจะเล่นยากกว่านี้ผมบอกเลยเพราะฟินิชแม่งจะมาจ้องเอามังกรเนี่ย แต่นี่ลิงฟาร์มไม่เป็นไรไม่โหดครับ patch นี้ลิงฟาร์มไม่โหด ไงฮะไม่มีใครมาเอาป้อมก็ผมก็ตีสบายสบายเอาป้อมเลย วิวิ assist มาไว้ assist มาระเบิดพลังที่หนึ่งครับ เทนก็มาว่ะจังหวะนี้โหยโหด ulti ครับช่วยแอส เอาก่อนฮะเอา assist นี่ครับระเบิดไปหนึ่งตัวครับเทนยังไงเทนจะเอาพี่เปล่าเทนโหย
ไอ้เปียก ข้าละสงสารเองจริงๆ
อะไรเนี่ยผมแทงให้เนี่ย ยืนคุมฮะยืนคุมก่อน โอเค จังหวะนี้ก็โหดใช้ได้ครับ หวดไป นี่แหละฮะความโหดของฮีโร่ที่ใช้คูปองซื้ออย่างเดียว โอเค ออกอะไรดีวะ เดี๋ยวออกฟอสเคสก่อนแล้วกันนะ เลือกฟอสเคสเอาไอเทนมันจะลอง skill ผมไป skill ไม่เข้าแล้วก็หนีว่ะ หนีว่ะเดินตามฮะ เดินตามครับเดินตามไม่หนีเว้ยมันหนีผมอะไรวะเนี่ยโหสู้ไม่ได้แล้วหนีโหป๊อตนี่ว่ะ โอเคเว้ยแม่งไถผมเว้ย ไม่ใช่ฟินิชยิงป้อมไม่แม่งไถผม จังหวะนี้ฟินิชต้องตายแล้วฟินิชยังไงไทยที่หนึ่งระเบิดพลังโซโล่ไป โดดชุบครับตึงตึงโอเคครับแพนด้าผมมาครับได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่าไม่ได้ครับโอ้โห แพนด้าผมตายฟรีเลยช็อตนี้ โอเค อย่าให้ป้อมบนแตกก็พอฮะยืนเลนไว้เฉย เดี๋ยวเพื่อนก็มาตุ๋ยมาอะไรเอง โอเคเทนจะบวกเปล่าบวกกับพี่เปล่า โอ้โหเนี่ยวิ่งกันเป็นเพื่อนเลยอ่ะ มึงจะไปไหนวะเนี่ยเพื่อน วิ่งกันเป็นเพื่อนเลย ไอ้แสบ ต่อยไปฮะ ดูดิโอ้ยเทนมึงวิ่งกับกูเป็นเพื่อนเลย ให้ไม่บอกหนีอ่ะกูคิดว่าเพื่อนกันเนี่ยวิ่งมาด้วยกัน โอเคฮะ มันไม่สนผมอะ โตโร่มันก็ฮีโร่นะเว้ยเหี้ยมึงช่วยสนใจกูหน่อยก็ได้เทน
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
โอเคฮะเทนมึงไม่น่ารอดแล้วจังหวะนี้ ulti ไปครับ ทุบไปที่หนึ่ง skill สองอะระเบิดพลังกดไปนะฮะ
ฮะ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
โอ้โหไล่มาต้องนานนี่ นี่นะข้อหาไม่สนกูเหี้ย มึงเห็นว่ากูเป็นไหนเนี่ยเป็นคลิปเหรอไอ้สัส โอ้ยโดนลิงทุบฮะจังหวะนี้ผมจะรอดไหมฮะจังหวะนี้โหแพนด้าผมเปรี้ยวเหลือเกินโดดในป้อมนะครับ แพนด้าถอยมา เลี้ยวม้าตบไปครับสวยงามว่าเอามังกร ยังไงจ๊ะพุ่งไปอุ้ยเจอฟินิกซ์ฮะฟินิกซ์เอาไงฮะทุบไป ทุบไปครับฟินิกซ์ไม่มีใครช่วยฟินิกซ์แล้วฟินิกซ์วิ่งแบบดนดิ้นรนทุรายฟินิกซ์จ๋าไปไหนจ๊ะระเบิดไปโหฟินิกซ์พุ่งหนีเว้ย ยังไงยังไงยังไงฟินิกซ์ ulti ครับจะตีผมอะผมก็ไล่ตบไปครับฟินิกซ์ได้ Man of Pain แล้วครับระเบิดพลังอะ
แหมมันจังหอมฉุย
โอ้โห ทำไมโหดจังวะเพื่อน คิดว่าตัวเองเป็นในนี่เนี่ย เป็น carry เนี่ยหรือ assassin ไม่รู้ แม่งวิ่งไปมันไม่มีใครสนผมเลยเว้ย โอเค ลิงเว้ยลิงเว้ยลิงจะเอาเพื่อนผมเว้ยลิงเว้ยตบไปครับสวยงาม
ไอ้ลิงจ๋อ เอ็งอย่ามาทำซ่า
โอเคครับวันนี้ผมมาฆ่าไป5นะ502อ่ะโหย สกอร์ผม มาครับเอาป้อมล่างเดี๋ยว ไปยืนคุมไม่เทลนะครับ เผื่อเทลโดนล้วงไงต้องกันให้ carry ฮะเล่นแทงก็ต้องกันอยู่แล้วโอ้ยมึงไม่ยิงกูจริงเหรอเนี่ย มันแหย่งผมไม่ดูดิ จะเอาเหรอเพื่อนล่อมาก่อนนะพุ่งทีนึงตบโหแม่งหนีไปแหย่งผม ตามมาตามมาไม่ตามมาแพนด้ากูเสือกออกไปก่อนอีก โอเค จะเอาวะล่ะพี่ โอ้ยเอาล่างเหรอเพื่อนล่างล่างล่าง เอาป้อมล่างอะตบไป สวยงาม มา ยังไงเพื่อนจะเอาเปล่า มันแหย่งผมดูดิมันไม่ค่อยมาตีผมเลย โอเค เกือบตายแล้วอันตีครับตุ่มตุ้มทุบไปยังไงช็อตนี้เพื่อนเพื่อนอยู่ไหนวะถอยดีกว่าเพื่อน ไม่เอาไม่เอาหยอกล้อเฉย ถอยเพื่อนถอยเลือดกูไม่มีละนะเฮ้ยเอามังกรเอ้ยเอาคองเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวแทงให้ เลือดพี่เท่านี้พี่ก็แทงคองได้โอเคกด ulti ครับอมตะชั่วคราวฮะ skill ไปครับตีไม่เข้าเท่านี้แหละเอาคองได้สบายให้เลือดแค่นี้พี่ก็แทงคองได้ ใจเย็นๆแรดแรดแรดยังไงเจ้าจังหวะนี้จ๋าเห็นโตโร่ปุ๊บวิ่งหนียกทีมเลยไม่รู้จะกลัวเลยโตโร่นะ โตโร่ก็ไม่ได้น่ากลัวนะมอแค่ร้องหม้อเองโอ้โหย กูน่ากลัวตรงไหนวะเห็นกูปุ๊บวิ่งหนีกันหมดเลยสัตว์ โอเคครับจังหวะนี้บวกไปเปิดไปฮะจะตีผมไหมครับตีกันไม่เข้าเลยช็อตนี้ โอ้โหโตโร่จ้า โอเคครับ ต่อไปออกเกาะไอ้นี่ฮะ ที่แทงให้เพื่อนเอาป้อมนั่นแหละสวยงาม โอเคมันไม่ใครกล้าบวกผมเว้ยมีใครกล้าเอา เดินยืนอย่างเงี้ย ยืนรอตีนอุ้ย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 จะเอาเพื่อนผมไว้สตันทีหนึ่งครับจังหวะนี้
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
มาว่ะจังหวะนี้อันติครับสวยงามทุบไป พุ่งไปครับในป้อมพี่ก็บวกพี่บอกเลย มา เอาจบเพื่อนจบเลยจบเลย จบเลยตีป้อมนั่นแหละคนจริงตีป้อมบอกแล้วชนจริงตีป้อมฮะช็อตนี้พุ่งไปครับตบไประเบิดไปฮะ legendary จ้าสวยงาม
แบบเนี้ย กูจะแทงให้มิดเลย
โอ้โห จบได้ไหมไม่ได้เรื่องกูน้อยเกินขอกลับก่อนเพื่อนเอาวะ จังหวะนี้ มาเดี๋ยวกูนำให้นำทัพฮะโตโร่คือแม่ทัพ ท่านโตโร่วาร์ปรอตีนะวาร์ปรอตีในเพื่อนมีโมโหไอ้เขาโมโห แบบโตโร่กวนตีนมาโอ้ยเทนมันพุ่งมาครับ จังหวะนี้กดไปโซโรเทนทีนึงครับ
ไอ้เปียก
โอ้โหอันตดทุบฮะทุบไปฟินิชมันพุ่งหนีเว้ยเอาดิบวกกูดิบวกกูดิโหสี่ตัวถอยมาเลยเห็นโตโร่
ข้าละสงสารเองจริงๆ
โตโร่หน้ากูขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคครับ วาร์ปเล่นนะหลอกไปครับคนจริงตีป้อมผมบอกเลยคนจริงตีป้อมอะคนจริงตีป้อมโอ้โห
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
สุดยอดรอบนี้ มาดูกันครับว่าใครได้ MVP ผมจะได้หรือเปล่าผมได้นี่ไฮนะโตโร่ได้ปะวะโอ้โหโตโร่ได้ MVP จ้า ได้ไงวะเนี่ยโตโร่กูโหดขนาดนี้ฮะโหดจนขนาดได้ MVP ด้วยโตโร่ โอ้โห โหดเหมือนกันนี่ว่าโตโร่ ไม่คิดว่ามันจะได้ MVP เนี่ยผมเลือกมาเล่นๆเฉยๆรอบนี้ ดูดิโอ้โหโตโร่กู MVP ของเกมว่ะมาว่ะโตโร่ ตัวจริงนะ ตัวจริง MVP ครับรอบนี้โอเคสำหรับใครชอบโตโร่ของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ โอเค สำหรับใครที่กดไลค์ผมครับเท่ากับว่าเป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะครับคอยสนับสนุนผมเองครับปุ่มไลค์กดฟรีครับช่วยกดเลยครับโอเคยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมเจอกันคลิปหน้าครับ bye See you ในเกมครับผม
カカカカカジカジクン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 の向き。ジャンジャンビャンビャン。